สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเมนูมาแนะนำนะครับ วันนี้จะทำมาม่าน้ำไข่นะนี่มาม่าน้ำไข่ มาม่าน้ำไข่ อุปกรณ์มีแค่นี้ครับ ก็นี่เลยไข่ขาว ซื้อได้ที่แมคโครนะฮะไข่ขาวอย่างเดียว ผมจะใส่เป็นทูน่านะครับ แล้วก็มาม่านี้เลือกเอานะครับว่าจะเอามาม่าอะไรนะฮะเราใส่น้ำร้อนเข้าไป ง่ายๆฮะโคตรง่ายครับ ใส่น้ำร้อนก็น้ำไข่ ใส่น้ำไข่ไปอยากให้ข้นเท่าไหร่ก็ตามใจเรา ต่อไปใส่เครื่องปรุงเลยฮะ ใส่เครื่องปรุง ใส่เข้าไป ความอ้วนเนี่ยมันจะอยู่ที่เครื่องปรุงนะฮะ ไอ้ผงนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ มันจะไปอ้วนน้ำน้ำมันน้ำมันเจียวครับ ถ้าไม่ใส่เยอะก็ก็ดีครับ คนครับ ถ้าจะใส่ผักก็ได้นะฮะ ไปใส่เนื้อเลยแล้วแล้วแต่เรานะฮะ ยัดลงมาเลย ยัดลงไปเลย จะมีเนื้อไก่เนื้อหมูก็แล้วแต่นะ ผมไม่มีครับ ผมทูน่าอย่างเดียว นี่เลย มันก็จะแดงๆแบบนี้โอเค ซัดใส่เวฟไปเลย อุณหภูมิก็แล้วแต่เราเลยฮะ ร้อนๆหน่อยก็สุกไว สักสามนาทีสี่นาทีก็แล้วแต่ครับ ส่วนเส้นมาม่าเราก็แยกดีกว่าครับ เพราะผมจะทำเป็นแห้ง เป็นแบบเส้นกรุบกริบ เราเติมน้ำร้อนเอาฮะ นี่ใส่เข้าไป ร้อน เส้น ปิดฝานะฮะ เรียบร้อย แค่นี้ จบ เดี๋ยวมาดูหน้าตาทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับหน้าตา ปั๊บ ปั๊บ พัว นี่ฮะ โคตรพ่อโคตรแม่น้ำไข่นะฮะ โอ้โห นี่ครับ เหมือนราเมงเลยฮะ กินได้เต็มที่ครับ มันก็จะดึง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 นะฮะ ดึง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 นี่ฮะ เหมือนน้ำไข่นะฮะ อืม สุดยอด อืม ชิม สุดยอด แต่วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ